สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้มากับ บรรยากาศแต่เช้าๆเสียงไก่ฮ้อง ประมาณ ตอนนี้ประมาณตีสี่พี่น้อง แต่ว่ามันอีหยังไฟก็ยังเปิด เต็มเฮียนอยู่ เฮียนก็ยังเปิดไฟเต็มอยู่บัดนี้ตีสี่ผู้ใดลุกขึ้นมาเฮ็ดอีหยัง ผู้ใดลุกขึ้นมาเฮ็ดอีหยังแต่เช้าๆก็ซะๆมาเงึดมางอแถบบาดที่นี่พี่น้อง ออกมาหนทาง หน้าบ้านแหน่จักหน่อย มันผู้ใดมา สร้างหยังแต่เช้าๆมาเงึดมางอแท้ โอ้ย
วันผู้ใดจมไปว่าอยู่ ว่ามันลอยตื่นมาแต่ก่อนหมู่มันบ่มีเห็นงูจัก
<coughs> โอ้ยขออนุญาตเจ้าพี่น้องขอโทษขออภัย ให้ศูนย์ให้จมซะเถอะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อันลุกขึ้นมาเฮ็ดหยังก่อนตาเช้าตาแซวคัก
เอา เลิกกันไป เดี๋ยวปิดไฟก่อนพี่น้องจะบ่เห็นมือ มื้อนี้เป็นมื้อเปิดเทอมใหม่
อืม
ได้ล้างรถ
โอ
บ่ได้ไปโรงเรียนนำลูก้เด้
เกี่ยวกันอีหยัง
คือมื้อนี้เป็นมื้อเปิดเทอมใหม่ ลูกขี่มาแต่หนองบัวแดงก็เลยว่าไว้อันหลายพ่อสิล้างให้ดอก
โอ้ยลูกมันมาแต่หนองบัวแดงมื้อคืนมาฮอดสองทุ่มนี่ล่ะ
มาจากเดิม
ประมาณสองทุ่มนี่ล่ะเกียกขี้ตมอ้อมล้อมอยู่รถนั่นน่ะ โอ้ยมืด
มุนออกลอกอยู่
มืดแหน่จักหน่อยพี่น้อง
มาที่นี่ก็ได้ว่าไว้นะพ่อสิล้างให้ดอกมื้อนี้เป็นมื้อเปิดเทอมใหม่ เราว่าเปล่าอยู่ผมจะได้ไปโรงเรียนแต่เช้า
อืม
ก็ได้ว่าอ่ะเดี๋ยวพ่อสิล้างรถให้มื้อเปิดเทอมใหม่เฮาก็ต้องเฮ็ดใหม่ในสิ่งดีๆ นะครับพี่น้องเฮาลูกหลานเฮาก็สิได้เริ่มไปโรงเรียนกันแล้วนะครับพี่น้องก็เลยืว่าเออเอานำสิ่งใหม่ๆให้ลูกให้เต้าเฮานะครับพี่น้องฤดูกาลที่จริงก็เปิดได้โดนล่ะแต่ว่ามันเนื่องจากอะหยังก็โรคภัยไข้เจ็บก็เลยสิได้เปิดเทอมช้าแหน่
อ ม โอ
นะครับก็เลยว่าเออล้างรถให้ลูกก่อน
้ โอ้เป็นถือว่าเป็นพ่อตัวอย่างกันบ่นี่
ตัวอย่างแล้วตัวคือพ่อพยาวังแล้วบ่
โอ้ โอ้อันธรรมชาติพี่น้องเว้าซะเถาะ เพิ่นย้านพ่อใหญ่หวังได้ลื่น
ใช่
<laughs> อันฮอดดึกปานใดก็ต้องได้อั่น ต้องได้ล้างพ่อใหญ่หวังน่ะเลาหวงรถแรงน่ะ
ล้าง อันคุณคุณเขาเท่าแล้วก็สิล้างคือกันบ่ว่าแต่พยาวังหวงเนี่ยผมก็หวงคือกันผมก็แพงคือกันคัน้ขี่มาก็ขี้ตมแล้วเราก็ต้องได้ล้าง
โอ ย
ก็สิ่งดีๆละมื้อนี้นะครับพี่น้องนะครับ
อ้าว
นะครับ
ล้างร้อนๆซั่นน่ะ
ล้าง
เมื่อคืนมันบอกลูกเพิ่นบักหลามื้ออื่นเช้าล้างแต่เช้าเด้อนี่เพิ่นว่า โอ้มื้ออื่นเช้าบ่ได้ว่าล้างแต่เช้ามื้ออื่นมื้ออื่นล้าง
ร้อยขึ้นมา
อันเด้อว่าซั่นมันนี่คักหลายรถ วันนี้ลูกแล้วผมสิได้ไปโรงเรียนแต่เช้าอยู่บัดนี้ โอ
ยันยัน้ยันพ่อใหญ่หวังได้ลื่นซื่อดอก
ย ย่านพ่อได้หวังได้ลื่นลุกขึ้นมาเฮ็ดแต่เช้าวันบ่ได้ เป็นหยังคือยังตื่นก่อนแม่ลำเภาอยู่แม่แม่ลำเภาทันลุกเที่ย ลุกขึ้นมาเอา ผู้ใดเปิดไฟเต็ม ห้องเต็มเฮียนเต็ม นี่เต็มทีบเต็มแดนอยู่อันเบิดทีบเบิดแดนอยู่ซั่นดอก
เรา
เอาพ่อใหญ่อันหนึงไปใส่ซั่นดอก
อยู่อยู่ใกล้กันก็พ่อใหญ่หวังบ่ได้หรอก
โอ
เดี๋ยว้ล้างรถแข่งกันรถนั่นนี่
ย เนาะ เบิ่งเอาเด้อพ่อใหญ่หวังเอ้ยบัดนี้มีดูเอ้ย บ่ได้เป็นตาหน่ายแต่พ่อใหญ่หวังดอกบัดนี้เมื่อคืนว่าสิล้างแต่เมื่อคืนเนี่ยนี่ซ้อมเบิ่ง แล้วว่าเอ้า งึดหลาย
หมอง แต่ว่าเปิดเทอมใหม่ก็เทื่อนักเรียนถามเนี่ยเอารถคุณครูมาจะไปขายหยังคือมุนออกลอกเลย
โอ้ย <laughs> บักหลาว่า ป๊าดฝนตกมันทับทางมา
อืม
รถคือยังกี่ไร่แต่บักหลาซั่นน่ะ มันฝนตกขับทางแม่แม่ว่าซั่น มาแต่อยู่ศรีบุญเรืองนี่แฮ่งคักเพิ่นกำลังเฮ็ดถนนใหม่ <laughs> เข้าเขตศรีบุญเรือง พากันเฮ็ดถนนใหม่พ่อเพิ่นคือกันเมื่อวานได้เว้ากันอยู่ รถแล่นมาแต่ไกลๆอั่น บาดสิมาอั่น อั่นดำมาดำอยู่ศรีบุญเรืองเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่พี่น้อง <laughs> ฝนตกมาแล้วว่าป๊าด <laughs> เอาล้าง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  เดี๋ยวเพิ่นสิได้ไป โชคไปหมาน พาลูกพาเต้าไปโชคไปหมานพาลูกพาเต้าเดินทางปลอดภัย แล้วล้างหนทางพี่พี่น้องจื้นไปเบิดฝนตกคักหลาย มื้อนั้นนั่งสู้กันดอกละวะ มื้อนั้นนั่งสู้กันเรื่อง พ่อใหญ่หวังเลา ลุกขึ้น เฮ็ดรถ เอิ้นเฮ็ดรถว่าเฮ็ดอัน อันล้างรถ ยามมาซ่อมจั่งซี้พ่อใหญ่หวังเลา อั่น
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแต่ว่ารถใหญ่เลาบ่ขี่
มื้อมื้อนั้นเห็นอัน รถฮุนไดจอดจะเอารถเก๋งผู้ใดคันนี้คือสิคุ้นๆว่ะ พ่อใหญ่หวังขี่รถอันเก๋งมาซ่อม <laughs> โอ้ยมาอันเป็นมื้อสุดท้ายมื้อวานมื้อก่อน
แต่เก่าเลาสิบ่ขี่คันรถอั่นเปื้อนแหน่นี่
เขานอนบ่หลับรถ
เลานอนบ่หลับเลาว่าน่ะ คันรถเปื้อนแหน่ไปฮอดเดึกปานใด ก็อั่น ล้างดึก พ่อใหญ่หวังอะบัดนี้เป็นพ่อใหญ่ตายมันนอนหลับบ่บุมื้อคืนนี่ แม่ลำเภาหลับก่อนเนาะ พอเมียขึ้นพ่อใหญ่ตายก็ตื่นก่อน <laughs> ตื่นมาล้างรถโอ้ เอ้ย เอาเฮ็ดไปพี่น้องเฮาบ้าน ใดฝนตกฝนลงคือว่าบ้านใดฝนบ่ตก คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าทางพี่น่ะท่วมคักเด้อน้องอีลูป หนองอีหลูบท่วมแต่ว่าบ่มีหม้องสิท่วม น้ำมันเข้าเขาเจ้าดำแล้วใหม่ๆพาลงไปเบิ่งบ้านโอ้ยเจ้าของนาเพิ่น อุ้ยข่อยหอก็ดำแล้วพุ่น ตอนตอนลงข่อยไปบ้านแพงหมู่เจ้ากำลังดำซั่นดอก กลับขึ้นมาหมู่เจ้าเจียวแล้วล่ะติข้าวคือบ่มีซั่นดอกหัวขวนกันอยู่ มันขาวเปี้ยไปเบิดแหมพี่น้องอยู่ใต้หนองอีหลูบนี่ เขาเจ้าดำไปบ่เห็นหยังเลยมันปาน ทะเลไปเบิดเลย ฝนตกคักหลาย
ทำซ่าเย็นใจไหมครับ
หือ
ทำซ่าเย็นไป
โอ้ยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือความดีของเราอีกอะอย่างหนึ่ง แล้วเราตื่น นอนอยู่นี่ ลุกลุกลุกกาแฟมาแล้วน้ำชามาแล้วพุ่น <laughs> โอ้ย ส่งกาแฟไว้แล้วแม่ลำเภาทันกินฮอดอยู่เราส่งมาไว้ให้
จะมาสู้กินเนี่ย
<laughs> อันสมมุติว่า สิเปิดร้าน
แค่ไรแค่ไร
แชร์ไลน์ให้นี่สิเปิดหม้องใดนี่หือ ไปเปิดข้างๆพญาวังติแข่งกันติ
<laughs>
<laughs> สิเปิดร้านให้ ใส่ผ้านี่ล่ะเช็ดเอาบ่มีดอกอันเคียงอัน
ดังแห
สีดเคียงใดน่ะ
ดังแหละทุยด้วย
ได้ <coughs> ขอโทษพี่น้อง กระด้างแฮล่ะติถูเอา เอาคือพ่อใหญ่นิ่งหน่องนั่นติ
ดังแห ดังแหไหลมาน้ำย่างทั้งหลาย
เออเอ้ยเนาะ ให้เอิ้นพ่อใหญ่นิ่งหน่องสองมาเปิดแข่งกันบัดนี้ <laughs>
ไม่วางมือเราล้างรถให้ลูกสาวเราหรือ
บ่เราล้างแล้วป่านนี้เราล้างบ่เราบ่ได้นอนจ้อยเราล้างก่อน
เอา แล้ว แล้วงานแล้วอันออกบอกว่า พอกันเด้อพอเด้อวันที่ยี่สิบแปดนะ
<laughs> ต่างคนต่างไปมื้อนั้น แล้วแล้วก็พากัน แยกย้ายกันนัดกันวันที่ยี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมให้กำลังแรงใจกับทีมงาน
สาวหน่อยเทื่อนึง
ไลฟ์สด ทีมงานไลฟ์สดเฮา <laughs> และข้าเจ้าเอิ้นว่าอิหยังก็พอหมอลำออนไลน์เนาะ
หมอลำออนไลน์
หมอลำออนไลน์
มาพี่
เดี๋ยวอย่าไปพุ่นอย่ามาพี่อย่ามาพี่เพิ่นว่าแม่ละพ่อข้าบอกเพิ่น กันข้อกันกับทีมงานหมอลำออนไลน์เฮาเนาะวันที่
อืม
วันที่สามสิบกับวันที่หนึ่ง
สามสิบกับวันที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
แต่ว่าแม่ลำเภากับอาจารย์ใต้ ก็จะไปตอนที่ยี่สิบแปดไปแล้วพี่น้องเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นนั่งเพิ่นนัดไปวันที่ยี่สิบแปดทีมอาจารย์นักดนตรี
ซื้อบัตร เนี่ย ซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับพี่น้องทั้งอ่า บัญหมายเลขบัญชีของอ่าบอสโจเพิ่นนะครับแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปใน
วัดอยู่แล้วก็ ส่ง
ในเพจ
ส่งส่งส่งใบ
พี่น้องเขาฮู้จักอยู่หรอกผู้เพิ่นเคยเคยเชื่อ
แม่นผู้เพิ่น รู้จัก บ่รู้จัก
<laughs> บ่จักแต่ผมนี่ล่ะว่าเพิ่นเฮ็ดกันแน่เพิ่นค่อยได้เบิ่งเพิ่นค่อยได้เบิ่งที่เฮาฮู้จักอยู่เพิ่นเฮ็ดจังไดจนได้เลย
อืม
ฮู้จัก <laughs> พี่น้องเฮานะครับอย่าลืมเอาไปเอามาให้กินนี่เย็นไป เอามาให้กินนี่ เจ้าของน่ะส่งมาให้เมียกินก็ได้พี่น้อง <laughs> ล้างรถไปให้ลูกโรงเรียนบ่แม่นเจ้าของบ่ได้ไปหรอกล่ะว่า
ว่าจังใดก็ล้างรถไว้ให้ลูกหลาก่อน
แม่น
โอ้ยแล้วแต่อื่นมื้อแลงกะเที่ยก็กลับมาก็ล้างอีกแหน่เด้อพ่อ
ล้างอีก ผู้เฒ่ายังว่าอยู่เอามันมีจะขั้นก็รถจะขึ้นมาล้างดู <laughs> บ่ล้างบ่ได้พี่น้องมันสกปรกมันบ่เป็นตาเบิ่ง ถ้ามันเกลี้ยงมันมึนเป็นตาจับตาบายอิหยังก็ได้ ล้างล้อรถก่อน
เอ้า คลิปนี้ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งพ่อใหญ่ตายย้านพ่อใหญ่หวังได้ลื่น เว้าพื้นกัน ย้าน
ตามภาษาตามภาษาเจ้าของหนึ่งร้อยอักเฮ็ดอยู่ติ
แฮงคักก็พ่อใหญ่หวังเด้อบ่เว้าซื่อๆเด้อ <laughs> เอ้าขออนุญาตพี่น้องเฮาไป หาน้ำชากับกาแฟมาให้คนงานกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืม ให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สามสิบ
คือ สามสิบกับวันที่หนึ่งครับพี่น้องครับ
วันที่หนึ่ง ค่ะพ้อกันค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ